หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
เกียร์สอง สวีดัสสวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ผม Paedudnam อยู่กับเรื่องของเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมนะกับเจ้าเก่าราเดิม สามพัน เพชร แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวผมมากับพี่หยีบัณฑิตบิสฟักออฟแห่งหยีก๊อฟ Official นั่นเองครับผมนะ
ถ้าไม่กลัวเปลืองไฟก็ไปติดตามไปดูได้
อ่าขั้นแรกผมขออภัยในเสียงรบกวนและขออภัยในคำหยาบล่วงหน้าจากใจจริงนะครับ
คำหยาบพี่จะพยายามพูดให้น้อยที่สุดนะครับ
อ๋ออย่างเช่นคำว่า
เนี่ยพูดไม่ได้เลยคำเนี้ย
ถูก
จริง
คือ มึงบอกไม่พูดแล้วกูต้องเซ็นเซอร์ประเด็นอ่ะแล้วคนตัดต่อเป็นกู
ผมไม่ได้เซ็นอยู่แล้วใช้คำว่าผมผมกับคุณนี่หว่า
อ่า
อ่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เปล่าผมบอกว่าผมเนี่ยคืออยู่ที่นี่ไงเฮีย I'm here
อ๋ออยู่ที่ เนี่ย I'm here อยู่นี่ครับ
yeah เออสิ่งสำคัญคือก่อนหน้านี้ผมได้ทำการอัดคลิปนี้ไปแล้วนะ
ใช่
แล้วทีนี้เกิดปัญหาคือผมกับพี่หยีเนี่ยได้ตัวละครทาฟาก้ารอ The Seven Law Ward of the Sea ไปที่เรียบร้อยแล้ว
สี่ตัวแต่ไฟตกครับไฟดับ
ถูกคือก่อนหน้านี้ไฟมันดับไปนะได้สี่ตัวเท่ากับเราได้เวลแปดสิบห้านะครับแล้วก็ สามพัน เพชรเหมือนกันผมก็เลยต้องซื้อรหัสใหม่ราคา สองพัน บาทนะครับกับพี่เอกพัฒน์นะครับใครถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะซื้อหรือว่าจะกางรหัสแบบไม่อยากกลัวโดนโกงอ่ะก็ไปหาพี่เขาและหลายๆคนถามเยอะมากว่าเฮ้ยเนี่ย แปะ วันพีชไม่ได้ร้านจ้างมึงเหรอพี่เอกพัฒน์จ้างมึงเหรอกลุ่มจ้างมึงเหรอคือความจริงคือไม่มีใครจ้างผม
อืม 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 ไม่มีใครจ้างแปะนั้น
ครับผมทำเพื่ออะไรครับคุณหยี
เขาทำเพื่อความสนุกของตัวเองครับทำเพื่อคนดูทุกคน
ถูกต้อง ใช่
คือเขาความชอบอะนะ
คือเราชอบอะไรเราทำสิ่งนั้นนะครับผมผมเคยบอกไว้แล้วว่าช่อง
ถูกต้อง
Paedudnam จะเป็นคอนเทนต์ที่ผมอยากทำผมชอบทำนะครับผมนะโอเค แล้วก็มีคนคอมเมนต์อีกหนึ่งอันนะครับที่ผมผมอยากจะตอบเขาเลยว่าตอนที่ผมเล่น
ว่ามา
One Punch Man นะครับมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเหมือนแค่อยากให้มีคลิปออกมาเฉยๆเออเหมือนไม่ได้ชอบแต่แค่อยากแบบให้มีคลิปมีคนดูแค่นั้นแต่ความจริงคือผมเป็นคนชอบไซตามะชอบ
อืม อืม
One Punch Man มากจริงๆ
โอ้โหแปะดูตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นเจ็ด
ใช่คือซีซั่นหนึ่งอะยังไม่จบแต่คือผมอ่านจบก่อนนะพ่อคือ
คุณไม่ขับผมอ่ะมันมีซีซั่นเจ็ดด้วย
เราอ่าน ซีซั่นสองไอ้สัส
เออ
คือผมอ่านอ่านไปจบก่อนที่มันจะจบอีกคือนึกออกครับท่านผู้ชม
อืมอืม
ผมไปไกลแล้วอ่ะนะครับท่านผู้ชมแล้วผมก็หลุดมากนะครับแต่ว่าผมอยากจะบอกเฉยๆอยากให้บอกให้ดูเฉยๆว่าผมนะทำคลิปไหนในช่องนี้แปลว่าผมชอบนะครับผมนะเออ
อย่าว่าแต่วันพันแมนนะที่แปะชอบโทริโกะพูดถึงโทริโกะ
มัดตะปูไปพันดอก
อืม
โอ้ผมชอบมากจริงๆที่เป็นโลกกูเม่
ลู ลูฟี่ชอบนะ
เกียร์ซี เป็นไงท่านผู้ชม
Attack on Titan
เอเลนเยเกอร์ เห็นไหมครับ
ไปเข้าเกมดีกว่า
<laughs> โอเคบีชเทพมรณะบังไค
กูไม่ได้พูด เอออีกสักหน่อยต้องมีเกมบีดนะ
ต้องมีต้องมีคือผมเป็นคนชอบเกมบีดมากแล้วก็ไปเดี๋ยวไปทำเกมบีดเร็วๆนี้นะครับ
ต้องมีละ จัดไปจัดไปจัดไป
เออนะตอนนี้ก็คือมีตัวใหม่ครับผมนั่นก็คือเป็น Trafalgar D. Water Law The Seven Warlords of the Sea ครับผมนะซึ่งนั่นก็คือ
ก็คือ รอในเวอร์ชั่นของเจ็ดเทพโจรสลัดครับผม
ใช่ครับผมนะเขาบอกว่าเป็น Rebellious Half Scout หนึ่งครับผมนะแพ็คนี้ต้องบอกก่อนว่าเขามีสอง time เหมือนกัน
อืม
สอง time ข้างล่างนี้ก็คือเท่ากับว่าเปิดได้ time ละห้ารอบครับผมนะซึ่งถ้าหากว่าเราเปิด step หนึ่งเนี่ยก็คือจะได้เป็น หมื่น เอ พี อันสองก็คือการันตีสี่ดาวนะแต่ว่าเป็นสี่ดาวที่ไม่ได้รอนะครับผมแต่ว่าก็ยังมีโอกาสได้รอเหมือนกันนะ
โอเค อ๋อ ใช่
แล้วก็ step สามก็คือโล่งโจ้งแล้วแต่ดวงของคุณนะครับ step สี่ก็คือการันตีแต่ว่าไม่ใช่รอส่วน step ห้าเนี่ยถ้าเปิดคือคุณได้รอแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อ่าแล้วก็เรื่องของโชว์
โอเค
drop rate นะครับเดี๋ยวมาดู drop rate กันก่อนพี่ drop rate ก็คือจะเป็นตัวรอทาฟาก้ารอเจ็ดเทพจสลัดเนี่ยโอกาสแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโอ้โห
หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
แม่งเอ้ย <laughs> แล้วสิ่งที่ผมต้องการก็คือเปิดสองแพ็คนี้ขอให้ได้เลเวลแปดสิบซึ่งสามตัวมันจะเลเวลแปดสิบนาทีถ้าหากว่าได้ทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกันเนี่ยคือเราจะได้เวลร้อยพอดีนั่นจะเป็นกำไรของเรานะครับผมโอเคเราทำการเปิดกันเลยประเดิมคือพี่หยีเปิดก่อนแล้วกันนะ
อืมอืม ผมอะกับรอเนี่ยสนิทกันมาก
อ๋อรู้จักกัน
อืมทุกวัน
สามพันเพชรครับผม
ผมต้องคิดคีนก่อน ทัชชสตาร์ทวิ่งหมู
อันนี้คือผมจะบอกก่อนนะพี่หยีว่าถ้ามันไม่เปิดตีไงอาจจะไม่มีตัวดีเออคุณจะ
นะ
skip เลยก็ได้
skip เลยว่ะ
เพราะผมนะ หยีมึงขี้เปียกไก่
กูได้ลูฟี่นะเว้ย
เฮ้ยสุดยอดว่ะได้ซันจิด้วยครับผม
อ่ะ
โอเคตัวต่อไปครับผมนะ รอบที่สองครับผมเราทำการกดกันไปครับผมนะมึง <laughs> ผมจะได้กดไอ้นี่ก็ป๊อกปักป๊อกปักขึ้นอยู่นั่นเลยนะ ปาร์ตี้ซับเข้าให้โอ้ย
โอ้ยมาแล้วเว้ย
ตีมาครับผู้ชม
วิ่ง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 
อ่ะพี่หยีเรียกชื่อตัวละครหน่อยชื่อ
คนนี้อูซอฟ
อ่าเก่งมากตัวต่อไปครับ
ดูจากเงาผมรู้ทันที โลโนอาคาบิจิคาบาจิ
ตัวละอาคาบิจิ
โอ้โหฮองโฮเกน
บัจจี้ แห่งกุลสัตว์แมวดำ
อูซอฟ
อุซบ ตัวต่อไปครับ เฮ้ย
โลโนอาโซโล
ผู้เยี่ยมกิฟมาฟักบรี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 เขารับตัวกันเฮีย
ไปต่อ
เออ ไอ้นี่มันอาจจะได้แค่โลโลอาร์ตัวเดียวก็ได้นะ
ไป skip ไป
โลบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไงต้องต้องเรียกตัวด้วย ตัวอะไร
บาก้า
ปากกาพ่อไง
กูพูดพอเลย มอร์แกนมอร์แกน
อ่าครับตัวอะไรครับ
นิโคโรบิน
อืมมึงดูเงาแล้วมึงตอบดิพี่จะได้เร็วเนี่ย
ไอฉลาม
<laughs> ปลาหมึก
นั่นแหละ
ฉลามปางเนี่ย
มันหายใจทางเหงือกเหมือนกัน
โอ้โห
เอชมัดเพร์
โอ้โห ได้แต่ตัวที่ไม่ต้องการนะเราต้องการรอนะ
รอครับรอ
รอเท่านั้นนะครับ
ก็คือเราต้องรอ
<laughs> รอต่อไป
รอต่อไป
อ่าเมื่อกี้ผมผมเปิดได้ก็คืออีสองสองตัวนี้ขี้เกลือ เป็นเอสมารีนฟอร์ดกับโลโลอาโซโลทูเยส
ผมจะเปิดให้ได้ทันทีทุกคนต้องมาวิ่งกัน
อ่า
วิ่งเข้าไปนะแฮมทะโลก็มากระมอม
เฮ้ย
วิ่งนะแฮมทะโล ของอร่อยที่สุดก็คือ
อ่า
กากิกานาโซคาบิจิ
จานจานคาบาจิ
นั่นแหละจะเอาคาบิจิ
อันนี้
มอร์แกนชแนลแรง
มอแกนมือขวานเฮ้ยลูฟี่ได้แม่ได้แม่ลูฟี่
โหแรงไหมตัวนี้แรงไหม
ใช้ได้โหดแต่ว่าเราต้องการเวลแปดสิบถึงจะโหด
ในแมรูฟี่
อ่า สู้กับเก็กโคโมเรีย
มาแล้ว
ตัวอะไรครับ
ลูฟี่
เฮ้ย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 
ลอ
เฮ้ยโรบินโอ้โห แม่งเอ้ยเชนเฟอร์
โอ้โห
ไปไกลไป ตัวต่อไปครับอีเอ้า
โอ้โหโคบี้ล่างกระป่วย
บักด้วยประเด็นโคบี้บัก
โคบี้ไม่เสือกบัก
เอาตาแลเฉยเลยโคบี้กู เฮ้ยเฮลเมโป้มาพร้อมโคบี้เลยฮะ
พี่น้องกัน
ใครครับ
โอ้โหนามิ
มีพักโอ้โหคิดก่อนละใคร
ชอปเปอร์
อ่า เงาดำมาตอบเลยใคร
โคบี้
อ่าเก่งมาก ใครครับ
โชบี้
โอ้โหก็มันซ้ำ เสือก
มากันซะเยอะเลยอ่ะว่าเกลือแล้วแปะ
ไอ้
โคบี้มาเยอะจัดอ่ะ
ยังไม่ได้รอเลยนี่แม่งเปิดมา step สี่แล้วเนี่ยพี่
แปะเปิดไปใช้ท่าไม้ตายไว้
อ๋อหาไปตายโอเคมาต้องดมก่อนท่านแรกคุณต้องดมก่อนพี่ โอเคขี้มูกผมเยอะนิดนึง step สี่ครับผมนะตาผมบ้างอีทีนี้ตังเปีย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 อุ้ยเปิดตี้มาว่ะอย่างนี้
สัมไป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 
ใคร ใคร
ไป
บากิ
กาบิบากิ
เฮ้ย
บากิบากิ
เฮ้ย
โอซบ
ฮา
อูซบอูซบไม่มาไม่มา
ใคร
ทากิมันมาเป็นระลอกลอกว่าในพวกเนี้ยเนี่ย
ใคร
โอ้โหไอ้ฉลามไม่ไอ้หมึก
ฉลาม
โคบี้ ตัวดีๆหน่อยเพื่อนโซโลโอ้โหตัวกระป๋อง
กระป๋อง
โอ้
อาวิญญาร่างอ้วน
ปล่อยมัน
จอ
มันต้องมีตัวดีๆดิ
มีมีต้องมีต้องมีแพ็คนี้ต้องมีหลอกตัวหนึ่งเว้ย
ขอลองวะ
ขอรอขอรอต้องมีกูว่ามั่นใจต้องมีแบบล้านเปอร์เซ็นต์มั่นใจมาก
มา
เต็มสี่วางมาหนึ่งตัวผม
พาฟ้าเก้ารอลุมลุมลุม
แชมโบ้
ลุมเงี้ย
ลุมอย่างงี้
อ๋อลุมเงี้ย
ลุมแบบนี้
อันนี้คือจกจก
เออก็คือเป็น Surgeon of Death ครับผมนะ
มองกล้องเลย off death มองกล้อง
of Death โอเคเราไปได้มาตัวหนึ่ง step สี่ถ้ากับว่า step ห้าคือเราได้หนึ่งตัวอยู่แล้ว
เป่าหู
มึงจะเป่าทำหา
กูตักกูแล้ว
โอเคโอเค
หัวพระโคมซาเกรเบตอย
step ห้าต้องได้สองตัวถึงจะคุ้ม เฮ้ย
เฮ้ย จงมา
skip เลยไหม skip เลยไหม
ไม่ได้เพราะมันปักแล้ว
เฮ้ยเมาโก้ไอสัตว์
จริงปะ
ใช่
ดีปะ
ใช้ได้แต่กูทำคลิปไปแล้วไง
มาโก้ skip ไป
ฟิลิกเมาโก้เอาพี่ skip เอง
ไม่ผมว่ามันต้องมาคุณใจเย็น
ต้องสองตัวถึงจะคุ้มพี่จูจูอาจารย์จูเมื่อกี้
จูปล่อยจูไป
เฮเมโป้ครับ
ไม่โป้ปล่อยไป
สัจจิครับผม
ซันจิ
มึงไม่ดูเงากันเหรอ
คุณปักแล้วไอ้อ้วน ไอ้แป๊ะไอ้เวนมาทำไมเนี่ยชอปเปอร์
เออ
เห็นไหมโป้
เออ
มิสเตอร์วอเตอร์โพส
มิสเตอร์เวนเดย์องหญิงวิวี่ ไป โอ้ได้ตัวเดียวพี่
เฮ้ย
ได้ตัวเดียวก็มาการันตีแพ็คห้า
อ๋อแพ้ห้ามการันตีก็เราก็เท่ากับว่าเท่ากับว่าเราได้ทาฟาก้ารอสองตัวแล้ว
เออโอเคเราต้องได้ ถ้าถ้าได้อีกแบบว่า สัก
ต้องรีบแล้วตอนนี้มันกำลังแจกไป
สักห้าตัวกำลังดี
ไปเลย
แจกบ้านมึงเขาการันตีแพ็คไงฮะ
เออนั่นแหละก็ไปต่อมันกำลังแจกแล้ว
skip เลยไหม skip เลยไหมล่ะ
skip ไปเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
อันนี้มันโบ skip เหอะ
โอ้ skip ไปเลย skip ไป
skip เข้าไปโอ้โหแม่งเอ้ย
แป๊ะคุณกากอ่ะคุณถอยเลย
โอเคโอเคเอาหยีจัดไป ผมเชื่อเชื่อมั่นในตัวคุณ
ใส่เขียนแมน
ใส่เคียนไหมอ่า
วิ่ง
โอ้โหวิ่งแบบพี่ตูน skip เปล่า
skip บาโซ
คาเวนดิชเฮีย
มาทำฮี่ แม่
อารมณ์เสียอารมณ์เสียจะไม่พูดคำหยาบ ไปต่อครับผมนะ
แต่โชว์โชว์ความกัง
ตาผม
ฮุกคูฮุกคู
อันนี้คือถ้าได้ก็คือคุ้ม โอ้โหไม่ skip ขอตัวนึงขอตัวนึงขอตัวนึง เฮ้ยโอ้โหมาสามแต่ไม่มีเลยรออ่ะเชี่ย
เออเนอะ
สะทุนหมามากอ่ะ สะทุนหมาจัดเลย
ไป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 
แล้วเมื่อกี้แม่งไม่เปิดตีด้วยนะแต่แม่งมาตั้งสาม
เออ มันหลงไงหลง
ไอ้เชี่ย
แต่เนี่ยไม่หลงละ
โอ้ไม่ตีด้วย
ไม่ตีแต่มาแน่ๆ
ซึบเข้าให้โอ้โหโอนามิแม่งไม่ต้องการแล้ว คือกูกูมีอีกรหัสหนึ่งกูมีโอนามิเวลร้อยแล้วพี่
อะไรอ่ะ ปล่อยมันโอนามิอ่ะมันไม่ต้องการมันเป็นชุดใช่ไหมชุดโอนามิอ่ะเคยได้ยินไหม
โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่
เคยได้ยินใช่ไหม
ไม่ใช่เคยได้ยินแต่ไม่ใช่อันนี้เป็นโอนามิ
<laughs> ผมขออีกทีนึง
ผมว่าอันนี้คือได้อยู่แล้ว
ปล่อยเลยเนี่ยปล่อยเลย
ยีนี่คือได้อยู่แล้วแต่ต้องขอห้าตัวถึงจะคุ้ม
นะ เอาห้าตัวไป
โอ้โหหนึ่งตัว มากับไอ้นี่บาริบารี่ครับผมนะ
โอ้บาเลีย
บาโทโลมิโอ
บาโทโลเมโอคุมะ
คุ้มมาแบบนี้ ถ้ากับว่าเราได้แปดสิบแล้วผมนะถือว่ายังไม่ค่อยคุ้มนะหรือจะไปดวลต่อพี่
มันครบก่อน
แค่นี้พอแล้วนะ
เฮ้ยผมรอ
ก็แปดสิบแล้วไง
ได้กี่โลแล้ว
เออแปดสิบ
จริงเหรอ
แต่ถ้าหากว่ามึงจะเอาเวลร้อยมันต้องการสี่ตัวนะมึงแล้วมึงดูโชว์ drop rate ของแพงนี้ซึ่งแข่งแม่งไม่มีใครเปิดกันหรอกเนี่ย
ไม่แล้วเพชรเก็บไว้ทำไม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะเก็บไปทำคลิปหน้าไงเวน
โอเค
เออ
มัน โอ้ ตั้งแต่คุณโดนไฟดับไปเนี่ยคุณในหัวร้อนนะคุณแป๊ะ
ผมไม่กล้าทำเลยอ่ะแบบไม่กล้าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
งั้นเราต้องรีบรีบไอ้นี่ก่อนละเผื่อมันจะตกสักที
เออเออนี่
ดวงอะนะ
ง่ายๆคือผมขออนุญาตลาก่อนดีกว่านะครับผม
อ่าลาเลยอ่ะเดี๋ยวเว้ย
ลาเลย ทำไมวะ
ไม่เอาไปเล่นโชว์นี่ก่อนนะ
ไม่ได้โชว์ก็เดี๋ยวคลิปคอสเพลย์ที่หลังไง
โอเค
อืม
ไป
เอาง่ายๆคลิปนี้ก็คือ One Piece Rush ผมขอขอบคุณกับพี่หยีบัณฑิตพิวออฟมากครับผมนะที่แบบมาช่วยให้ความสีสันสร้างความสีสันให้กับทุกคนนะครับไม่ต้องหอมกูอีเกแตก
ยอด หัวมึงหอมมาก
ไอ้ห่าไม่ได้สระผมยังจะหอมอีกเหรอชิบหาย
หอมหอมหอม
เออกับ
ถ้าพี่หยีมีโอกาสว่างๆมาที่บ้านแปะพี่หยีก็จะมาเข้ามาแจมอีกสักสักคลิปสองคลิปนะครับแต่
อ่าโอเค
ส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้มาเท่าไหร่นะเพราะว่ามากินแล้วก็นอนไงเวลามันเลยหมดเยอะ
ทำไมครับ ไอ้สัตว์อย่างนี้เฮียมึงขี้เกียจไอ้ฮะ
โอเค ลาไป
กับทาฟาก้าดิวอเตอร์ลอเซชัสออฟเดทนะครับผมนะ มึงจะโคตรคำหาเลยหูเปียกมาแล้วเดี๋ยวเพียงแค่คุณกดไลค์ subscribe นั่นก็หมายความว่าคนนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เราเจอเจอครั้งหน้าครั้งนี้เจอกันไปก่อนสวัสดีครับผมดับด้วยพี่ ดับ ชาดับ
ยอดครับ
แหลกแล้วเป็นไฟฉันเหมือนกับคนที่ตายวันที่ไม่มีเธอทำไมกูเจ็บช้ำ กูนั่งฟังเพลงรักเพลงอกหักแม่งทุกวันน้ำในตาของกูมันไหลออกมาทุกๆคำยังคิดถึงเธอตลอดเธอแม่งมุดหัวอยู่แห่งวันไหนกันกูพำเพอถึงเธอ